พิธีทอดกฐินสามัคคีครบรอบ ยี่สิบ ปี วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย
ครบรอบ ยี่สิบ ปีวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย
คือทุ่มเทเต็มที่
ช่วยเก็บช่วยกวาดช่วยถู
สู้อย่างเดียวค่ะ สำเร็จค่ะ
ความปลื้มปิติใจได้ถูกฉายอยู่ในแววตาทุกดวงของเจ้าของบ้านเจ้าของวัด ผู้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ สร้างวัดให้เป็นวัด ให้เป็นผืนแผ่นดินแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน จึงกลายเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธนานาชาติ ต่างหลั่งไหลเข้ามาสู่บุญยสถานแห่งนี้ สมนานัญจะทัสสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็นสมณะเป็นมงคลอย่างยิ่ง ยิ่งการเห็นนั้นเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นได้ยาก อย่างการที่คณะสงฆ์นานาชาติกว่า เจ็ดสิบ รูป โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรม สุรัตโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ประธานภาคพื้นโอชิเนีย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรในภาคเช้า ท่ามกลางคณะศรัทธาสาธุชนนานาชาตินับร้อยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาด้วยแล้ว บุญกุศลอันยิ่งใหญ่จึงบังเกิดขึ้นอันสุดจะนับจะประมาณได้
อิมานิ อิมานิ ภัตตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ
เมื่อเวลาสว่างดำเนินมาถึง เหล่านักสร้างบารมีผู้มีหัวใจไม่เกี่ยงทุกท่าน ได้ประคองผ้าไตรกฐิน น้อมอัญเชิญเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความอิ่มเอมในบุญ ที่ได้ทุ่มเทเสียสละทรัพย์อันหามาได้โดยยากไว้ในพระพุทธศาสนา ผ้าไตรบรมเศรษฐีได้ถูกอัญเชิญเข้าสู่อารามอันศักดิ์สิทธิ์ ท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องโมทนาของเหล่ายอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญ โดยคณะประธานเอกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่าน ผู้ซึ่งทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ และสติปัญญา สนับสนุนงานพระพุทธศาสนา เพื่อให้เป็นแสงสว่างนำทางสรรพสัตว์ทั้งปวงไปสู่สวรรค์และนิพพาน ท่ามกลางความสงบศักดิ์สิทธิ์ ท่านประธานเอกกฐินคือ กัลยาณมิตรจารุณีชาลีเครือ กัลยาณมิตรคำฟองสุจริตภักดี และกัลยาณมิตรพรชัยว่องสกุล ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ผ้าอันทรงคุณค่าแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ผู้บำเพ็ญสมณกิจตลอดต่อเนื่องทั้งพรรษา โดยมีพระครูวิสุทธิกิติวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย เป็นประธานสงฆ์
อิมังมะยัง ภันเต อิมังมะยัง ภันเต สะปะริวารัง สะปะริวารัง กฐินะจีวะระทุสสัง กฐินะจีวะระทุสสัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน ผ้าจีวรกฐิน
May I offer this Kathina robe
May I offer this Kathina robe
to the Sangha?
to the Sangha?
May the Sangha.
เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ กัลยาณมิตรทุกท่านจึงได้ร่วมกันถวายวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลียแด่คณะสงฆ์กว่า เจ็ดสิบ รูป เป็นสักขีพยานในความตั้งใจจริงและมุ่งมั่นในการปักหลักพระพุทธศาสนาในต่างแดน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในยุคปัจจุบัน เพื่อให้เป็นที่พึ่งของเหล่าสรรพสัตว์และยอดนักสร้างบารมีที่จะตามมาในภายหลัง
Since those humble beginnings in Kingsley, I really cannot believe how much uh, the temple has grown. When I attended the Kathina um, ceremony, I was, that's the first big Buddhist ceremony that I've ever attended, and I was really amazed at how much it has grown and the vision that Tawee has for this temple. You have my full, full support. I do whatever I can to help.
That it should be directed solely by Phra Tawee with his vision and his um, ability to pull everybody together and to support his vision.
Uh, so I feel, thank you to Dhammakaya Meditation Center, I feel like I have found my place. I see development over time, um, from little to bigger to more. I see um, meditation retreat to help other people find their way like I.
การได้ถวายวัดไว้ในพระพุทธศาสนา ถือเป็นบุญใหญ่ที่จะนำพาชีวิตไปสู่สวงสวรรค์และมรรคผลนิพพาน และจะเป็นเสบียงบุญติดตัวไปตลอดเส้นทางแห่งการสร้างบารมี จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม
จริงๆกฐินปีนี้เป้าหมายคืออีกสิบเอเคอร์สร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรมเรายังนึกไม่ถึงหรอกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันจะออกดอกออกผลมาแบบนี้เราไม่คิดว่าอยู่ๆวันหนึ่งจะมีคนมางานทอดกฐินเรา สองสามร้อย รู้สึกคุ้มค่ามากที่เรา เราไม่ถอยแล้วยืนมาถึง ยี่สิบ ปี